ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องปริศนาเพื่อนรักตอนที่สี่มาแล้วจ้า หลังจากเหตุการณ์ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตำรวจก็ยังไม่สามารถปิดคดีนี้ได้ เพราะยังขาดพยานและหลักฐาน กุ้งเต้น แกว่าเขาจะจับคนร้ายได้หรือเปล่าวะ นี่มันก็นานแล้วนะ ยังไม่เห็นจับได้เลย
ฉันว่า จับได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อฉันไหมล่ะ ซูชิ แกมองหน้าฉันสิ แล้วแกบอกมาดังๆ ว่าฉัน เป็นคนดีหรือเปล่า หน้าตาแบบฉันเนี่ย เป็นคนดีหรือเปล่า
เฮ้ยจะต้องให้พูดอีกเหรอ หน้าตาอย่างแกหน้าสตรอเบอรี่มาก ดูยังไงก็ไม่ใช่หน้าคนดีหรอก ถ้าแกคนดี ฉันก็คือพระอรหันต์แล้วล่ะ มีอะไรหรือเปล่า แกบอกฉันมาสิ บอกฉันมา
ฟังแล้วแก อย่าตกใจกันแล้วกัน ฉันจะเป็นเป็นพยานคดีมะนาวนะเข้าใจ
ถามจริง แกไปรู้เรื่องอะไรมาเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย เราก็ตัวติดกันตลอดนี่นา แต่ทางที่ดี เราอย่ายุ่งเรื่องนี้ดีกว่านะ มันน่ากลัวจะตาย ไม่เอาอย่ายุ่งเลย เชื่อฉันเถอะ เพราะว่าถ้าเป็นฉัน ฉันก็ไม่เอา ฉันกลัว แกไม่เคยดูคดีฆาตกรรมเหรอ มันจะมีตัวที่สองที่สามที่สี่ แล้วถ้าแกโดนฆ่าปิดปากล่ะ เฮ้ย อย่าไปเลย นี่เตือนเพราะความเป็นห่วงนะ เพื่อนนะเนี่ย ถึงเตือน อย่าไปเลย
ถึงฉันจะเป็นคนเลว คนร้าย แต่ฉันก็มีความเป็นมนุษย์นะ ฉันจะต้องไปบอกเรื่องนี้ ให้ตำรวจรู้ แกไม่ไป แกก็อยู่นี่แหละ ฉันไปคนเดียวได้
ได้ไง เราคือเพื่อนกันนะ เออแต่ว่าจะไปตอนนี้เลยเหรอ
หรือว่าแกจะรอให้มะนาวไปเกิดใหม่กันล่ะหึถึงจะไปพูดความจริง มา ตามฉันมา เราสองคนจะเป็นคนดี อ้าว ไหน และแกเป็นไหนอีกแล้วเนี่ยนางตุ๊ดซี่นี่ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
คดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ขาดก็แค่พยาน งั้นเราก็ปิดคดีได้แล้วล่ะ นี่ แกไม่รอฉันเลยนะ ฉันแค่ยืนมองผู้ชายนิดหน่อย เฮ้ย แต่ว่าโรงพักก็น่าจะมีผู้ชายหล่อๆนะ รอฉันด้วยสิ เธอนี่มันใจร้ายกับเพื่อนเสมอเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พอดีว่าหนูมีเอ่อข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคดีมะนาว เผื่อมันจะทำให้คดีคืบหน้าไปบ้าง
คดีของมะนาวนักเรียนที่ถูกฆาตกรรมใช่ไหม อืม ดีเลย ถ้างั้นเชิญนั่งก่อนเลยนะ เฮ้ยจะได้ปิดคดีสักที เดี๋ยวผมขอสืบสวนเล็กๆน้อยๆก่อนละกัน อ่ะ ถ้ายังไง เชิญเล่าให้ผมฟังได้เลย ว่าคุณเห็นหรือคุณรู้อะไรมาบ้าง เผื่อจะเป็นประโยชน์กับรูปคดี
ได้เลยค่ะ ฉันจะทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของประเทศนี้ คือเรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นหนูเลิกเย็นนิดนึงนะคะ หนูกำลังจะกลับบ้าน เห็นสามคนนั้น ทับทิม มะนาว และก็นาเดียนะคะ อยู่หน้าห้องชงชา ไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันนะคะ หนูก็แอบดูอยู่ตั้งนานนะคะ เขาก็ยังคุยกันไม่เลิก หนูก็เลยจะกลับบ้าน แต่ระหว่างนั้น หนูก็เห็น เอ่อ นาเดียนะคะ เขาวิ่งออกมาก่อน เหลือก็แต่ทับทิมและก็มะนาวค่ะ ทั้งสองคนเหมือนมีเรื่องจะคุยกันนะคะ หนูเห็น เอ่อ มะนาวนะคะ เดินเข้าไปในห้องยิงธนู แล้วจากนั้น จากนั้น เอ่อ ทับทิมค่ะ ทับทิมก็ตามเข้าไป หนูก็รู้แค่นี้ล่ะค่ะ เพราะว่าฝนมันตก เสียงมันก็ไม่ได้ยิน เพราะหนูอยู่ไกลมาก ก็คงไม่ได้ยินอยู่แล้วล่ะค่ะ หนูก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเข้าไปทำอะไรกัน เรื่องมันก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ คุณตำรวจ พอดีว่า เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ เห็นนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่เห็นใช่ไหมล่ะคะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากเลยนะ แค่นี้ก็เป็นประโยชน์ละ ยังไงผมจะเรียกตัวทับทิมมาสอบสวนเพิ่มเติมละกัน
แต่จะว่าไปนะคะ หนูว่าสองคนนั้นเขาสนิทกันแปลกๆนะคะ ทั้งที่มะนาวเพิ่งจะมาเรียนโรงเรียนนี้ได้ไม่นาน แต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ค่ะ หนูก็เลยกลับบ้าน ระหว่างนั้น หนูก็เห็น นาเดียค่ะ หนูเดินลงบันไดมา ก็คิดว่านาเดียกลับบ้านไปแล้ว แต่หนูเห็นนาเดียเขายืนมองอยู่ที่หน้าต่างนะคะ สงสัย <laughs> อยากจะไปกินหมูกระทะกับเพื่อน แต่เพื่อนไม่ให้ไปหรือเปล่าคะ หรือว่าเพื่อนในกลุ่มอาจจะไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูก็เดาไปอย่างนั้นแหละค่ะ หลังจากนั้นหนูก็กลับบ้านค่ะ ฝนมันตก และนาเดียก็วิ่งกลับบ้าน นำหนูไปเฉยเลยค่ะ เธอวิ่งตากฝนไปด้วยนะคะ ทั้งที่ฝนตกแรงมากเลยค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเธอต้องรีบกลับขนาดนั้น ฝนตกแล้วด้วย แต่เราไม่ได้สนิทกันมาก หนูก็เลยไม่ได้เรียกไว้นะคะ เธอก็วิ่งไปเลย เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะคุณตำรวจ กลับแล้วนะคะ ไป กลับบ้านกันดีกว่า ฉันเป็นพลเมืองที่แสนดีแล้ว ด่วนกลับบ้าน วันนี้เราจะไปกินอะไรกันดี <laughs> ภูมิใจในตัวเองจังเลยอะ ไปเร็วๆ
เฮ้ย ฉันก็เพิ่งรู้ว่าฉันมีเพื่อนที่ดีขนาดนี้นะเนี่ย เห็นหน้าตาฟาดฟาด เธอเป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย ภูมิใจจังเลย ที่ได้คบเธอเป็นเพื่อน วันนี้เลี้ยงข้าวหน่อยดี ตังค์หมดอะ
แกนั่นแหละที่ต้องเลี้ยงฉัน ฉันไม่มีตังค์แล้ว ไปเลย วันนี้ฉันอยากกินกุ้งย่าง ไป เลี้ยงฉันเดี๋ยวนี้ <laughs> ฉันเป็นคนดี
จะเชื่อได้หรือเปล่าครับเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้ ก็ต้องสืบกันต่อไป อย่างน้อย ก็มีอะไรคืบหน้ามาบ้าง นาเดีย มะนาว แล้วก็ทับทิม ทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปสืบเพิ่มเติมก็แล้วกันนะ แล้วเพ่ นั่นก็พูดถึงมะนาว แฟนลูกพี่หรือเปล่าอะฮะ มะนาว ที่ตายไปแล้วอะลูกเพ่ ว่าแต่ลูกเพ่เสียใจหรือเปล่า ที่มะนาวตายไปแล้วอะลูกพี่เสียใจหรือเปล่าครับ เฮ้ย แฟนนะเว้ย หมาแมวตายฉันยังเสียใจ นี่แฟนตายทั้งคน แกจะไม่ให้ฉันเสียใจหรือไง ฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามได้ใน อี พี ที่ห้านะคะ ไปแล้วจ้า